รับน้องพี่หน like ูมีเสื้อสีม่วงสองตัวที่ว่าอยู่ที่บ้านน่ะเพียวป่ะบีนะแต่ว่าแต่ว่าหนูก็มีอยู่ที่ตู้ใช่ป่ะของพ่อตัวนึงของหนูตัวนึ่งสายด้วยกันน้องน้องมีแฟนยังครับผมเรียกแล้วเออเดี๋ยวพี่ถูใต้นี้ไหม ถ้าผมว่าน้องเขาหนักแล้วเนี่ยเขาไม่อยากคุยกับเราอ่ะดิเขาเลือกคนคุยเปล่าไนี่ไอ้พังว่าไปเนี่ยพวกกูน่าใช้กับพวกมันนี่จันไปพูดไปไปใช้คำพงคำพูดเพื่อนเลยเออถ้าใช้คำว่าปลากันหนูได้ไหมไอ้ชัอ่ะข้อมูลเยอะด้วยมึงอ่ะอะไรฮะตาไม่เอาน้ำยาล้างเล็บ ลบคิว้วหนูนะใครพี่บอกมันวะเออไม่ต้องกลัวป้าพี่จะพูดให้ฟังทำไมแสบที่หายเลยสวนแม่งเงี้ยโอ้ไม่ได้อะไม่ไหวอ่ะทำไมคุยเรื่องเรื่องนี้หนูพูดรู้เรื่องอะลูกนี่ปลาไม่ทำหนูปลาไม่เอาน้องไก่เฟี้ยงหนูแน่จ้นะ ไอพวกนั้นมาจีบคำพูดเอาเป็นร้องเพลงได้เลยจ้าร้องเพลงคู่กันแสดงว่าชอบเสียงเพลงใช่เหรอดิเธอไม่ตรงตรงกะโลกันลาเธอจงตาโอ้ยไอ้เดน่ะอ้อ้ไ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 อ้เอ้ไอ้องไอ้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 ไอง้ หมาสง่งเงไอไอไหวไหมบอลพี่ของตลาดติดฮะมึงเขาไม่คุยเลยครับมึงไม่เห็นชุดเขาเหรอเนี่ยใส่สบายมาเงี้ยเป็นของจริงของแท้พ่อ,อมึงเหรอฮะไ่ต้องไงพี่นุจ่าโอ้โอ้โอ ครต่อกูเข้าไปเลย